มาแล้วครับท่านผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า skin ใหม่ นี่เลย เจ้านกคู่ ถ้าเรากด300นี่คือเราได้เลยนะ ง่ายไป กด5ปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ย เห็นนะ ได้กดใหม่ เห็นปะ ได้กดใหม่ หัวร้อนไป กดแม่นี่เลย เห็นนะ ได้บอกแล้วได้นะ บอกแล้วว่าได้ เห็นนะ ได้เลย ไม่ได้ก็เฮียแล้ว กดเพชรเมื่อกี้ Congratulations, you get a new skin. Yeah. Royal Detective Fast มาแล้วหมดยุคแซมสันแล้วนะทุกคนอ๋อร้องไห้ดิ แซมสันร้องไห้ไปแล้ว ไปดู skin กันดีกว่าครับ ทุกคน Character นี่ไง มาแล้ว skin ใหม่นี่ครับ Space Mystery Detective ไม่ใช้ แล้วกูจะซื้อทำไม ต้องใช้สิ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วหล่อหล่อ หล่อหล่อไปเลยทุกคนแน่เป็นไง มันจะมีสักกี่คนที่ทำหนังสือลอยได้ อ้าวตกเลยโอ้โหพูดปุ๊บตกปั๊บ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันในเกม